มีนี่นะกลางสระเลยนะ เข้าไปกัน หรือว่าเป็นอย่างนี้
เป็นเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวใช้ไฟช่วย ใช้เทคนิคไฟ สมมุติพระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะฉาย นี่ฝุ่นมันเยอะผม ได้ครับ ต้องใช้มอเตอร์ครับ
หัวหน้าผมก็ไม่ใช่
ปรึกษากับ ที่ปรึกษา หลายๆ เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงเปิดอะไร
ปลาตัวใหญ่ๆทางนี้เลยจ้าเพื่อนๆ
กำแพงถึงทั้งหมดนะครับปฏิรูปให้ประเทศเราฟื้นมาให้เร็วที่สุด ก็คือห้องนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ยุโรปเลยห้องนี้จะเป็นห้องโทรเลขด้วย เพราะว่ารถไฟโทรเลขมาหลังจากที่รห้าท่านเสด็จ ก็คือส่วนนิทรรศการครับจะแบ่งเป็นสาม สามชั้นสามชั้นก็จะแบ่งเป็นหกโซนนะครับ ในแต่ละโซนเนี่ยจะเล่าเรื่องความเป็นมาของสมุทรปราการตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็มองไปถึงอนาคตนะครับโซนหนึ่งก็จะ อยู่ชั้นสองจะมีชื่อว่าปากน้ำเมื่อนานมานี่ก็จะเล่าถึง เหตุการณ์ เราขึ้นมาเรือขึ้นเรือข้ามฟาก แล้วก็ข้ามผ่านไปช่วงเวลา ย้อนกลับไปอดีตนะครับการจัดแสดงก็จะเป็นการนั่งเรือแล้วก็โซนสองต่อไปก็จะเป็น เข้าท่าเมืองหน้าด่านเข้าท่าเมืองหน้าด่านเนี่ย จะจะเล่าถึงก็จะมีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า อะไรประมาณนี้ครับเป็นเป็นเป็นชุมชนติดปากน้ำท่าเรืออะไรประมาณนี้ครับ โซนสามก็จะเป็นประตูด่านศาลเศรษฐกิจ จะเล่าเรื่อง วัฒนธรรมครับหลายชนชาติมีมอญมีพุทธมุสลิมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ถัดไปอีกห้องนึงก็จะเป็นฉายเกี่ยวกับ เจดีย์ครับ ประวัติเจดีย์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันพอผ่านจากโซนสามไปนะครับ ก็เป็น ปราการป้องแผ่นดินจะเล่าเกี่ยวกับว่า เมืองปากน้ำครับเป็นเมืองหน้าด่าน ป้องกันการลุกลานของจากต่างประเทศนะครับ ก็จะมีฉากเกี่ยวกับ มีเรือแล่นเข้ามา ข้าศึกครับแล้วปืนเสือหมอบเนี่ยทหารในยุคนั้นก็จะ ยกปืนเตรียมที่จะยิงอะไรประมาณนี้ ก็จะไปเป็นห้องที่ฉายแสดงรถม้าก็คือห้องนี้ก็จะเล่าเกี่ยวกับ การสูญเสียเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วก็คือ รถม้าครับที่ลากเงินถุงแดงครับออกจากพระคลังครับจากห้องนี้ไปก็จะเป็น สิ่งที่ท่านได้มา จากการประพาสยุโรปก็คือนำรถไฟเข้ามาที่สมุทรปราการเป็นรถไฟขบวนแรกนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของสมุทรปราการครับก็จะมีรถเมล์สายหนึ่งที่พาไปก็คือรถปาร์คในเลิศครับแล้วก็ ผ่านเข้าไปอีกห้องนึงก็เป็นห้องอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมขับเคลื่อนชีวิตห้องที่โซนหกเนี่ยจะเล่าถึง สมุทรปราการในอนาคต มีกระเช้ามีรถไฟฟ้าจะโชว์โมเดลสมุทรปราการทั้งจังหวัดเลย